ครับพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับลุงยงอีสานชาแนลเนาะพี่น้องมื้อนี้ลุงยงอีสานชาแนล มาเอาข้าวขึ้นเล้านำเพิ่นแล้วเพิ่นมาข้าวขึ้นเล้านำเพิ่นเพิ่นก็สิลาบเป็ดสู่กินเด้อพี่น้อง ลาบเป็ดสู่กินคน กำลังคน อัน เป็ดพี่น้องกำลังคนลาบเป็ดอยู่ เฮ็ดแบบ แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดเนาะ แบบ เก่าๆน่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นพาเฮ็ดแบบเอาน้ำร้อนคนเอาพี่น้องลาบจะบ่แก่น นี่เฮ็ดลาบแบบเหนียวๆพอดีพี่น้องกินก็สิ แซ่บพี่น้องเป็นตากินอยู่ดอกพี่น้อง ย่างเป็ดพี่น้องย่างหัวเป็ด เอาบีทาพี่น้อง ทาบีหัวเป็ดอัน ตีนเป็ดเอา ตีนเป็ดเอาบีทาเนาะพี่น้องเนาะโอ้สิไหม้ตัวนี้ พริกจักหน่อยก่อน คนลาบแบบเก่าๆเนาะแบบพ่อแบบแม่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะ เอาน้ำร้อนคนพี่น้องบ่ได้คั่วเนาะพี่น้องบางคนก็จะคั่ว เป็ดตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเอาเข้าขึ้นเล้ามานี่ กินลาบเป็ด วิถีอีสานเนาะพี่น้องวิถีอีสาน วัฒนธรรมลาบเป็ดยาม เลี้ยวเข้าแล้วน้ำก็ลาบเป็ดสู่กันกินพี่น้องเอ้ย ผู้ปิ้งเป็ดก็ปิ้ง ตาเข็มก็ซอยหอมถ่าทางพี่เด้อ ซอยหอมเคียงหอม บักนาวพี่น้องบักนาว เชฟรุ่นเก่าพี่น้องเชฟรุ่นเก่า เชฟมือหนึ่งรุ่นเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบ อีสานพี่น้องลาบเป็ดแบบอีสานแบบโบราณแบบธรรมดาเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่แบบอีสาน จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เชฟก็นุ่งผ้าสโลงเด้พี่น้องเชฟรุ่นเก่าปลายเข็มนี่คือปลายเข็มลาบเป็ดแซ่บ หั่นอันนั้นไว้อย่างดีพี่น้องเคียง ใส่ลาบเด้ คนหลายน้ำเด้อพี่น้อง ให้เนื้อเป็ดสุก คนหลายน้ำอยู่พี่น้อง ผู้ซอยหอมทางพุ่นก็ซอยผู้เอานี่มาคนเฮ็ดซอยกันพี่น้อง ซอยกัน จั่งซี้ละพี่น้องวิถีอีสาน เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะ วัฒนธรรมอีสานพี่น้องวัฒนธรรม วิถีอีสานเนาะพ่อตาแม่พาเฮ็ดมา พากินมาเนาะ เฮ็ดพาทำพี่น้องเอ้ยจั่งซี้ล่ะแล้วข้าวแล้วน้ำเฮ็ดสู่กันกิน เฮ็ดอย่างดีพี่น้อง คนอย่างดีโอ้เป็ดมันเลยพี่น้อง มันขึ้นแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดซอยกันป๋าให้ผู้ช่วยกุ๊กเฮ็ดเด้อผู้ช่วยกุ๊กก็เฮ็ดคักแซ่บกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ผู้ช่วยเชฟเด้ อันนี้เชฟมันเพิ่น โดนแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งแต่การแต่งตัวเด้อพุ่น
อยู่นำเขาก็บ่ค่อย้
หัวหนาเชฟ
นี่ปานใดดอก เห็นว่าแต่กินเคยกินแซ่บ
แม่น
อืม
แซ่บคักบ่ตะกี้
โอ้ยแซ่บอยู่ได
โอ
ได้กินแต่หัวมันแหล้ว
้ ที่
หลายเลยล่ะนั่นที่เรา
เปียงนัวพี่น้องใส่เปียงนัว อุ้ย
ใส่เบียกนัว
ใส่เปียงนัวคักเด้อพี่น้องคักเด้อ คักเด้อพี่น้อง
อันนี้บอกว่าตัว บ่ฟุกมันคือบ่เข้าฟุก เจ้าข้าวหรอบ่
เคียงคั่วพี่น้องเอ้ยเคียงคั่วเพิ่นครบเลยพี่น้องมีซุแนวเด้อพี่น้องอยู่แบบอีสานพี่น้องอยู่แบบ ชนบทล่ะพี่น้องเป็นจังซี่ล่ะอันคั่ว ชนบทพี่น้องเอ้ยอยู่ แบบ ธรรมชาติพี่น้อง ไอ้รู้หลายอิหยังดอกเด้อพี่น้องเอ้ย มีหยังก็เฮ็ดสู้กันอยากกันกินไป
เอาอันไปซอยเอาอัน หนังไตมัน อืม ไว้เปรี้ยวหน่อย
โอ้หอมเหรอพี่น้องหอม
เดี๋ยวไว้
เอาไปลองชิม
เดี๋ยวไว้
เรียบร้อยไป
ไม่ใช่บ่ไปเฮ็ดงาน
โอ้คักๆพี่น้อง
ไปไว้เหรอ
เดี๋ยวลุงยงเสียมึงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตหยิบจักหน่อยพี่น้อง ขออนุญาตหยิบจักหน่อยเนาะ ลุงยงขอชิมจักหน่อยพี่น้อง จังซี่เลยพี่น้อง
เอ้ยก็ขึ้นไปก่อน
พี่น้องเท่าเอาหนัง ไปซอยใส่พี่น้อง ปรุงเดียวเรียบร้อยได้อพี่น้องเอาหนังไป ละลายใส่ลาบเป็ดได้อพี่น้องสูตรของเพิ่น จะเอาหนังไปหั่นใส่น้ำก้นโอ้ยำดัง ปุดๆแล้วพี่น้องหนังเป็ดนี่ เครื่องในใส่เด้อ ปลาเข็มกำลังเท้าหาหนังหาเครื่องในไปใส่เด้อพี่ เบิ่งอย่างเป็ดนี่ล่ะมาฆ่าตาอัน เอากันปิ้งเป็ดใหม่เด้อ
นั่นไปช่วยวะ
พริกปิ้งเป็ดพี่น้องกิน ปิ้งเป็ดน้ำเด้พี่น้อง เขาขึ้นเหล่าสมัยตะกี้ตีเอาพี่น้องบ่ได้เกี่ยวตัวนี้ก็ง่ายเนี่ยใส่รถเกี่ยวเนาะตากข้าวเดียวก็เอาขึ้น โอ้ น้ำต้มพี่น้องน้ำต้มซุปเด้นี่ โอ้เฮ็ดเลียดแปลงไข่เนาะ เอาเลียดมาเทใส่เนาะอันเลียดหนึ่งน้ำสองเนาะเลียดแปลง
เดี๋ยวพระท่านใจ
เลียดแปลงเลียดเป็ดโอ้เฮ็ดอยู่เป็นบ่
เนี่ยเขาพระท่านได้ขันอยู่
โอ้ เอา หั่นหนังซอยหนังเลยพี่น้อง ไอ้หอยได้พี่น้องเอ้ย เอาหนังลงใส่ได้พี่น้องคนใส่กันกับบาด โอ้ย
กึนมันกึนเขาเอิ้นกึน
ขึ้นบ่อ๋อขึ้นก็แม่นเอา ขึ้นคนละแนวเนาะเพิ่นขึ้นก็ขึ้น โอ้ยนุ่งขาสะดงพี่น้องเอ้ย คัก น้อง หั่นพี่น้อง ได้หลายเด้อพี่น้องเอาเครื่องในใส่ได้หลายเด้อ แต่ตัวบัก ง่ายเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะพี่น้องโอ้ คักคัก หอมพี่น้องหอม โอ้ ผู้ไทยคลิปนี่ก็น้ำลายไหลเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง หนังใสติ้งเลยพี่น้องเครื่องใน เครื่องหอมนี่ก็เอาไว้ใส่ต้มพี่น้อง ใส่ต้มต้มเป็ด ใส่น้ำซุปสดเนาะ โอ้ หัวหน้าใหญ่เพิ่นลงมือสิเที่ยที่สองบาทนี่ คักเด้อพี่น้อง เชฟสองคนกุ๊กสองคนเฮ็ดซอยกันลาบเป็ด ตัวบักใหญ่พี่น้องนั่งปวดขาเจ็บเอวเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เฒ่าเติบเอาเนาะพี่น้องเนาะ สู้ลูกสู้เต้ากิน มาโดนแล้วว่าซั่น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยปลาเข็มอัน ลาบเป็ดลาบไก่เขาเอิ้นแต่ปลาเข็มไปเฮ็ดเด้พี่น้อง ปลาเข็มไปเฮ็ดเฮ็ดลาบเป็ดแซ่บ เอาปิ้งเป็ดมาแล้วพี่น้องเอาสับสับสับ สับเด้อบาดนี่ปิ้งเป็ดเด้อพี่น้องปิ้งเป็ดโอ้ บู บูยเป็ดหอมกลุ่มปิ้งเป็ดก็หอมกลุ่มเลยพี่น้องเอ้ยปิ้งเตาฟืน
เดี๋ยวผมก็กินแล้วสบาย
ผู้ยองเลียดก็ยองได้พี่น้องเอาตะไคร้ยองหอมๆเนาะพี่น้อง ยองตะไคร้ยองพี่น้อง
อืม
บู๊ยพี่น้อง ปลาเข็มกำลังเอาตะไคร้ตีเลือดนะพี่น้องเส้นเลือดแปลง เลือดแปลงใส่อัน ลาบเป็ดพี่น้องเป็ดข้นไว้แล้วพี่น้องเอ้ยข้นเอาหนัง เป็ดไปใส่ไข่หอมๆเนาะพี่น้องสด โอ้ยพี่น้องเอ้ยคัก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  เฮ็ดแบบเก่าๆล่ะพี่น้องเฮ็ดแบบ เป็ดแบบสมัยเก่าเฮาเนาะ หอมกลุ่มเลยพี่น้อง ตะไคร้เป็ดตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเอามา เฮ็ดเป็นลาบเลียดอันเลือดแปลงนี่ล่ะพี่น้องกับเป็ดตัวบักใหญ่มันน่ะพี่น้อง โอ้
แต่ทีนี้ซอยกันต้นตัว
ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าถ่ายแต่คลิปอะไรว่าเฮ็ดซอยกันแท้เนาะลุงยงว่าเด้อพี่น้องเอ้ย สมเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ว่าเอาสูตรอันทอๆกันพี่น้อง น้ำหนึ่งเลียดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบทอๆกันเฮ็ดเปียงเด้อพี่น้องเด้อกำลังคน ปลาเข็มกำลังคนเอาถอกพี่น้องบัดนี้ เทใส่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ สดคักๆเลยพี่น้องพูนน่ะพี่น้องเลียดแปลงเลียดเป็ดแปลงพี่น้อง อุ้ย คักๆพี่น้องเอ้ย เลียดเป็ดแปลงเด้อพี่น้อง สูตร ปัน สูตรปลาเข็มเนาะพี่น้อง โอ้ คักคักคักซีเหมือนเบิ่งซีเบิ่ง ปรุงเด้อปรุงเอาเด้อ พี่น้อง เติมความนัวจักหน่อย เติมความนัวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอาคน ซิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ ซิมไหมเบิ่งบัดนี้เอา ซิมเข้ามาไง
หืม
เข้ามาไง โอ้
อืม
คักพี่น้องคักปลาเข็มว่าคักเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้เคียงหอมใส่เด้อพี่น้องบัดแปลงเลียดเอาเคียงหอมใส่ไหมเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้ย
อืม
น้ำย่อยออกแล้วพี่น้อง โอ้ยเอาข้าวเหนียว มาเอาข้าวเหนียวมาบัดนี้เฮ้าพี่น้องเอ้ย
ยกไปยกไปผุ่นเด้อยกไปข้างนอก
เอา ตักออกมาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้เลือดแปลงพี่น้อง เลือดแปลงเนาะ ตัวซุกเด้อพี่น้องตัวซุกตัวบ่ใส่เลือดพี่น้อง โอ้ยต้มมันฮ้อนพี่น้อง ต้มฮ้อน โอ้
มือจังคือไป
ต้มมันฮ้อนพี่น้องต้มมันฮ้อนแปลงเลือดแปลง เลือดแปลงครับพี่น้องเลือดแปลงเป็ดของ ลาบเป็ดพี่น้องเอา ปลาเข็มหนังปลาเข็ม เข็มสีนั่งเด้พี่น้องเอ้ยบาด
มานั่งเหรอ ของเรา
มัน
มาพี่น้องเอ้ยสุผู้สุคน
แบบนั้น
สุผู้สุคนมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อต้มเป็ดมันๆนะพี่น้อง ทึ่งสุกทึ่งเป็ดเฮ็ดเลือดแปลงนะพี่น้อง
แม่งนั่นบอกคงดียังมาก
อยู่แปลงอยู่เป็น
โอ้ พี่น้องเอ้ย คักพี่น้องมาสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นปะ
โอ้ ปลาเข็มก็เอาดีคือกันพี่น้องโอ้ยคักคัก โอ้มาเด้อพี่น้องสุผู้ทุกคนทางบ้านเด้อมากินกับอัน ผ้าเขาทางปลาเข็มก็ทางอันทีมงานของทางลุงยงพี่เด้อมาสุผู้สุคน พี่น้องย่างเป็ดก็มีเนาะ พี่น้องเอ้ย เลือดแปลงพี่น้อง โอ้ ลุงยงสิเอาได้พี่น้องเอ้ยบาดนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคนเด้อ โอ้ พี่น้อง ครับพี่น้อง เอาลองสุกก่อนพี่น้องเอ้ย อืม
บ่มีคนมาแก้วตึบ่มีแก้วเอฟ
น้ำต้มเด้อพี่น้อง น้ำต้มฮ้อนๆนะพี่น้องต้องเป็นฮ้อน ปลาเค็มสนมต้มให้ ท่านผู้ชมเบิ่งแน่นั่น อู้
อืมมา
คักบ่
อืม เป็นกกปีมัน
คักๆพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง
ไม่ออกมาว่างครับ
พี่น้อง